Die Ausfahrt dreiundzwanzig nehmen, dann die Ausfahrt Route sechshundertfünf nehmen.
พิลเซน พิลเซนพิลเซน
Die Ausfahrt Route sechshundertfünf nehmen.
พิลเซน
Ja.
พิลเซน
Aber wir fahren nicht auf der Autobahn, sondern wir fahren
Nach fünfhundert Metern rechts abbiegen.
schön gemütlich über, übers Land. Ja. Das ist die Autobahn, du weißt.
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับตอนเช้าเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hey.
พี่น้องคะตอนนี้เราเดินทางออกจากอ่าพาฮาเนาะค่ะเนาะเป็นภาษาเป็นภาษาเชเกียเขาเอิ้นพาฮาหรือว่าอ่าเมืองปรากเนาะค่ะจากจากประเทศเชเกียนะคะพี่น้องคะตอนนี้เราจะเดินทางต่อไปที่เมืองพิลเซนพินเซลพินเซล
Pilsen.
พินเซน พินเซน
sechshundert Metern im Kreisverkehr zweite Ausfahrt nehmen.
Pilsen.
พินเซนนะคะพี่น้องคะ
Da kommt Bier, Gerald, Bier.
ก็เช้านี้ เบี้ยเหรอ
Da gibt's Bier in Pilsen.
อ่าเอานั้นอากาศเป็นครึมๆมื้อนี้เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนแต่ก็ดีนอนอร่อยโอ้พ่อใหญ่ว่าเลี้ยงช้างอร่อยว่าซั่นบ่เลย
Nein. Hä?
นอนแสบนอนนัวค่ะอากาศดีโอ้ยเมื่อวานเที่ยวอยู่ปากตั้งแต่สันสิบโมงฟาดจนหอดสองทุ่มพี่น้องค่ะพากันตะลอนตะลอนเมืองบ้านเมืองเขางามงามอ่าไม่มีรถจักรยานไม่มีอ่าแบบว่านั้นมีแต่นักท่องเที่ยวแบบว่ามันหมายว่าไปมากกับรถอ่ารถล่างเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนส่วนน้อยเนาะค่ะส่วนมากจะเป็นอ่ากรุ๊ปทัวร์พี่น้องค่ะหมู่บ้านนี่บ่ว่ามันกรุ๊ปทัวร์ฝรั่งบ่ว่ามันกรุ๊ปทัวร์จากเอเชียเนาะค่ะเนาะเอเชียกับทีละทางพุ่นล่ะค่ะพวกจีนพวกนั้นพุ่นล่ะพี่น้องค่ะแล้วส่วนมากกรุ๊ปทัวร์ฝรั่งก็หลายหลายพี่น้องค่ะแล้วก็อ่าคนหลายหมู่บ้านนี่คนหลายอ่าวิไลกับพ่อใหญ่พ่อไปถึงสิเขาเมืองปั่นจักรยานจากอ่า มองจอดรถไปก็บ่ไกลดอกค่ะ แล้วก็เอาไปจอดไว้แล้วก็พากันเดิน เดินอีหลีเหรอเดินก็ดอกกระเดียค่ะ พี่น้องคะเอาละค่ะอย่าเว้าหลายไงห่างเนาะถ้าเมืองข้างหน้าสิเป็นจังไดสวยงามเหมือนปาร์คหรือไม่ เพราะว่าปาร์คอ่าปาร์ค number one in in Centrum number one from เช็กเกีย
Praha.
พระจ้ะค่ะว่าเมืองต่อไปจะสวยงามขนาดไหนที่ปาร์คก็งามค่ะพี่น้องค่ะปาร์ค
Prag, ja. Big city like Bangkok.
สวยงามจริง ๆ ค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะพี่น้องค่ะ
Wie Bangkok.
เอาละค่ะถามพ่อใหญ่เดปะก็คือ ก็คืออ่าดอยส์ลันเบลินนะดอยลันเบลินอ่าเชเกียกับเมืองปากนะคะพี่น้องค่ะบ้านเฮา
Ja.
Vierhundert Metern im Kreisverkehr erste Ausfahrt nehmen.
กับ กรุงเทพนะคะพี่น้องเนาะเอาละค่ะพี่น้องอย่าเว้าหลายใหญ่ห้างค่ะ เราเจอกันต่อไปในเมืองข้างหน้าเด้อค่ะ เรามาถึงเมืองพิลเซนนะพินเซน
Pilsen.
พินเซนแต่ว่าพี่น้องคะสถานการณ์ไม่ค่อยจะดี เพราะว่าเทวดาท่านอ่าปวดฉี่ <laughs> เทวดาปวดฉี่ลงมาเต็มเลยค่ะ ตั้งแต่ อ่าออกจากอ่าเมืองปากมาได้หน่อยนึงนะคะพี่น้องค่ะก็ดูเด้อค่ะนี่ค่ะ ก็มีแต่รถบ้านเนาะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่คันสิบห้าสิบหกคันกับของวิไลเนาะค่ะหน้าที่นับนับ แต่ก็ ดูเหมือนจะด้อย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 ทั้งนั้นเลยค่ะ มีจากเยอรมันทั้งนั้นเลยพี่น้องค่ะมีแต่รถบ้านจากประเทศเยอรมันทั้งนั้นเป็นเพื่อนบ้านกัน อุ้ยลมเย็นโว้ยโว้ยพี่น้องค่ะบัดนี้วิไลเดินมาเนาะเดินเล่นลงมาตรงอัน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 น้องน้ำพี่น้องเอ้ยให้ได้ว่าซะถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็สิเป็นดอกไม้ที่เขาขายล่ะเขาก็เจ้าไปจัดอันใส่ดอกไม้ไหว้พระเนาะแต่เมืองเขาบ้านเขาพี่น้องคะมันเป็นวัชพืชโอ้ยมันเจ้าสิโยกไปใส่กระดอกกระเดียลมแห้ง <laughs> มันเป็นวัชพืชค่ะวิไลนางรถมานำทางเนาะถ้าเป็นช่วงที่อ่าถ้าเป็นช่วงนา อัน เขาเอิ้นนาหยังเกาะนาฮ้อนบ้านเขาล่ะพี่น้องแน่นี่หลายหลายเต็มนำทางถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะก็จะปฏิไปแซมกับอัน ดอกไม้ อันไหว้พระเนาะค่ะ อันนี้มันถอดเป็นวัชพืชลมแห้งฝนก็ลิ่นนะคะพี่น้องค่ะเดินทางมาจนถึงอ่าตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องฝนก็ตกมานำทางแต่ก็หวังว่ามื้ออื่นฝนสิบ่ตกเนาะค่ะ
Hello handsome.
ยามนี้ก็เป็นยามแลงล่ะค่ะพี่น้องได้ก็ได้เวลาเวลาค่ำเวลาแลงพวกวิไลกับสินอนวิไลกับพ่อใหญ่กับสิพักอยู่นี่เนาะค่ะก่อนไม่รู้ว่าจะพักกี่คืนเพราะว่ามันอยู่ประมาณอ่านอกเมืองประมาณ สามสี่ กิโลเนาะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าก็สิพาปั่นจักรยานเข้าไปในเมืองพินเซนนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยพุ่นน่ะเหลียวเบิงซองผู้บ่าวซ้ำหน่อยสองคนนะคะ <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านผู้บ่าวซ้ำหน่อยดอดซองผู้บ่าวซ้ำหน่อยพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะมื้ออื่นก็คอยเดินทางไปนำกันนะคะเดี๋ยววิไลจะพาเข้าไปชมในเมืองพินเซนนะคะพินเซนก็คืออันเป็นพอง่ายว่าเป็นเบียร์นะเนาะซื้อ
Prost.
อันเขามีเบียร์ขึ้นซื้อเนาะเบียร์อีหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็บ่ฮู้ใครอยากรู้ก็ไปดูใน
Sonne.
Google เอาเด้อค่ะเช้ามืดถัดมาวิไลกับพ่อใหญ่กับปั่นจักรยานเข้ามาในเมืองพินเซนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ้านเมืองเขาเจ้าก็สวยงามไปอีกแบบนึงตามอ่าจังไดล่ะบ้านเมืองเขาเจ้าก็สวยงามไปอีกแบบนึงตามสไตล์ของต่างประเทศแหละเนาะพี่น้องเนาะตามสไตล์ของแถบยุโรปหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องค่ะบ้านเขาเจ้าตึกรามบ้านช่องเขาเจ้าก็สวยงามตะการตาแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องปั่นมาเรื่อยๆเห็นจุดไหนสวยเห็นจุดไหนงามวิไลก็สต็อปจักรยานแล้วก็ถ่ายมาให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะทีนี้เรามาถึงตรงอ่าโบสถ์เนาะค่ะโบสถ์ใจกลางของเมืองพินเซนแล้วค่ะนี่ล่ะแหล่งช้อปปงช้อปปิ้งก็มีหมดล่ะค่ะใครอยากมาช้อปปิ้งมีปัญญาช้อปปิ้งก็ชอบไปค่ะแต่วิไลคือสิบ่ชอบดอกค่ะเพราะว่าราคายังไงก็ไปซื้อที่ตลาดโบเบบ้านเราหรือไปซื้อที่ตลาดประตูน้ำขอนแก่นเนี่ยถูกกว่าอีกค่ะใส่ได้ซ้ำค่ะสวยงามบ่แตกต่างจากเมืองนอกนะคะพี่น้องค่ะ ตอนที่วิไลกับพ่อใหญ่มาถึงตรงโบสถ์ตรงนี้เนาะค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง ไม่มีทีท่าว่าจะมีฝนตกแต่ตอนเช้าวิไลบอกกับพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เห็นบอกว่าที่เมืองพินเซนนี่มันสิมีฝนเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์พ่อใหญ่บอกบ่มีบ่มีดอกว่าซั่นแล้วก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะโชคดีที่แบบว่าพอมาถึงจุดนี้เราโชคดีตรงที่มีขบวนรถนะคะ มีขบวนรถยนต์เก่านะคะเขาเจ้าเป็นแบบว่าเขาเจ้าแบบว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะค่ะเขาเจ้าขับมาแล้วเขาเจ้าก็มาจอดตรงนี้เขาเจ้าว่า แต่ว่าเท่าที่วิไลกับพ่อใหญ่อัน เห็นนะคะวิไลก็ฟังบ่ฮู้เรื่องดอกแต่พอดีกับอ่าในกลุ่มนั้นมีคนเยอรมันอยู่สามคันเนาะค่ะสามคันหกคนพ่อใหญ่ก็ได้เว้าได้คุยได้ถาม เป็นความโชคดีของพ่อใหญ่ที่ว่าในกลุ่มนั้นเผอิญพ่อใหญ่ไปยืนคุยผัดยืนคุยกับคนเยอรมันพอดีเนาะค่ะเพิ่นก็เข้ามาในกลุ่มนี้เนาะค่ะเพิ่นอาจสินำพักอยู่ประเทศเช็กเกียจังใดก็บ่ฮู้วิไลก็บ่ได้ถามพ่อใหญ่แต่พ่อใหญ่สอบถามเขาเจ้าเขาเจ้าแบบว่าขับอ่าไปเรื่อยๆเนาะค่ะขับไปหม้องเมืองนั้นเมืองนี้มื้อละแปดสิบกิโลจั่งซี้แหมค่ะ
Sie kommen aus der Nähe Dresden oder?
Nee, komme aus dem Erzgebirge, Nähe Annaberg. Anna,
Ah, ist gar nicht so weit.
ชมความงามของรถเก่าเนาะผู้เฒ่าก็มักบักพี่น้องค่ะพ่อใหญ่บ่ยอมไปไสเดินวนไปแล้วก็วนมาวนไปก็วนมาอยู่กับรถนี่ค่ะพี่น้องบาดนี้ค่ะแดดเปรี้ยงเปรี้ยงบ่เป็นตาฝนตกพี่น้องค่ะจังใดจังฝนเทลงมาบึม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 ค่ะบ่ได้ไปไสอีกเลยค่ะพี่น้องค่ะ พากันแล่นเข้าโรงแรมที่เห็นนะคะล่ะค่ะอันป้ายแดงๆอยู่หั่นล่ะค่ะพากันแล่นเข้าไปโรงแรมเนาะค่ะเนาะไปนั่งท่าอยู่อั่น ในโรงแรมจนว่าฝนหยุดตกพุ่นล่ะค่ะจนว่าหกโมงพุ่นล่ะพี่น้องอันจากที่แดดเปรี้ยงๆกันรอท่าฝนหยุดตกกันเป็นสองสามชั่วโมงไปจักชั่วโมงก็นับบ่ได้ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า <laughs> พ่อใหญ่ก็ฝนตกพ่อใหญ่ก็พอฝนหยุดพ่อใหญ่ก็ออกมาพอฝนอันตกพ่อใหญ่ก็แล่นเข้าไปแล่นเข้าแล่นออกค่ะโดยความชอบของพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปงมเบิงตะลดพี่น้องเอ้ยข่อยมานั่งอยู่ในโรงแรมถ่าเราเป็นสองชั่วโมงเราก็บ่มาจนว่าฝนตกพุ่นน่ะพี่น้องจนว่าฝนตกเราจึงยอมหนีออกจากรถ พี่น้องคะทั้งลมทั้งฝนทั้งฝนตกแห้งลมแห้งพวกเราก็มานั่งพักอยู่ที่ในโรงแรมเนาะค่ะโรงแรมเซนทารีอีหยังนี่แหละค่ะเดี๋ยวเวลาสิเขียนในเบิงแต่ว่าเหลียวเบิงรถบางคันเนาะค่ะที่เป็นรถเก่ารถโบราณนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยบางคันมีแนวปิดบ่เนาะอยากฮู้แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าเขามีผ้าใบปิดอยู่ทุกคันนะเนาะเพราะว่ารถเก่าต้องมีผ้าใบปิดทุกคันเนาะค่ะ หลังจากฝนหยุดตกพี่น้องคะนี่ก็คือโรงแรมนะคะเนาะโรงแรมที่วิไลมาหลบฝนปล่อยให้พ่อใหญ่อันไปเบิ่งรถแต่ว่ารถก็ไปหมดแล้วล่ะค่ะรถเก่าๆรถอีหยังก็ไปออกหมดแล้วที่นี่ฝนก็หยุดตกแล้วแต่ว่าพอฝนหยุดตกมันก็ห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้วค่ะพี่น้องคะสี่ห้าสี่หกโมงแล้วแต่ว่า อ่า สภาพอากาศ <laughs> เรามาเที่ยวเรามาเดินแต่ทั้งวันค่ะนั่งรอฝนหยุดตกนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะสี่หกโมงแล้วเนาะ หกโมงกว่าๆแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าบ้านเขาเจ้ามันบ่ทันมืดเนาะช่วงสองสามทุ่มมันจังสิมืดละค่ะวิไลก็เลย <laughs> ไม่มีรูปภาพอะไรเลยบรรยากาศมันไม่น่าถ่ายเนาะค่ะพี่น้องคะเราก็จะเดินไปหารถเราแล้วก็จะไปอีกหมองนึงค่ะจะไปอีกหมองนึงแต่ว่า ยังไม่ทันรู้ ยังไม่ทันรู้ว่าสภาพฝนจะเป็นยังไงพุ่นนะเบิ่งฝน <laughs> ห้ากิโลค่ะ ต้องปั่นจักรยานกลับไปที่ รถ
Ich habe gedacht, der nächste Regen kommt.
เนี่ยพอฝนหยุดตกเนาะค่ะพอไงเราก็อยากไปดื่มเบียร์พี่น้องคะมันเป็นจุดจุดหนึ่งเขาเรียกว่าอันเป็นอีหยังบูชาบ้านเฮาก็เอิ้นคล้ายๆ walking street ละค่ะ แต่ว่าห่างบ่ห่างคนบ่ได้หลายเนาะค่ะ เป็นโซนสำหรับอ่าตรงนั้นแบบว่าผู้ใดผู้ใดมาเมืองนี่ผู้ใดมาตรงอ่าอ่าใจกลางเมืองของอ่าเมืองพินเซนเนาะคะสิต้องไปมองมองอ่าดื่มเบียร์ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าเขาเอิ้น เอออีวิไลบ่ฮู้นะคะอันนี้น่ะตามรูปเดี๋ยววิไลเอารูปขึ้นให้เบิ่งนะคะว่ามันอ่านมาจังไดเราเข้าไปตรงนั้นก็เป็นแบบว่าเป็นร้านเบียร์เป็นอีหยังมีเกี่ยวกับเบียร์เบียร์เบียร์ทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้องเพราะไงเราอยากไปเนาะก็พากันไปนั่นแป๊บหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ฝนก็ยังตกคือเก่าฝนตกลิ้นไปนางพ่อใหญ่เป็นกินเบียร์แก้วหนึ่งกับพากันปั่นจักรยานกลับคืนมาเราก็กลับมาหาที่รถค่ะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสู้ผู้สุขคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้วิไลเด้อค่ะ พี่น้องค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ารักวิไลเอ็นดูพ่อใหญ่โอ้ยพ่อแม่ <laughs> เอ็นดูวิไลรักพ่อใหญ่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราติดตามดูเราทุกคลิปทุกคลิปขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ พอกันไหมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ